สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องปอนด์ บ้านยูทูป สำหรับคลิปนี้มาดึกครับ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตีสองเศษๆนะครับ ก็จะมาย้อนอดีตโครงการอสม ที่ภาครัฐบอกว่าจะมีการพัฒนาศักยภาพอสมให้เป็นอสมหมอประจำบ้าน เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เสร็จแล้ว พอถึงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่ก็จะได้รับการยกระดับอสมเป็นอสมหมอประจำบ้าน ประมาณสัก แปดพัน คน เสร็จแล้ว แปดพัน คนแรกนี่ก็จะได้รับค่าบริการประมาณ สองพันห้าร้อย อันนี้ตามข่าวออกสื่อมากมายนะครับ ช่วงนั้น ช่วงปีพศนั้น โดยมีการอบรมอสมหมอประจำบ้านเนี่ยมาเป็นระยะระยะพัฒนาศักยภาพ ช่วงเดือนมีนา กุมภาก็มีการคัดเลือกอสมหมอประจำบ้าน เสร็จแล้วก็มีนามีการอบรม อบรมหลักสูตรอสมหมอประจำบ้าน ก็ก่อนหน้านั้นก่อนก่อนเดือนมีนาหกสามเนี่ยก็มีข่าวว่าอสมที่ผ่านการอบรมและยกระดับเป็นอสมหมอประจำบ้านเนี่ยหมอประจำบ้านเนี่ยก็จะได้รับค่าบริการ หรือว่าค่าตอบแทนทำนองนี้แหละมากกว่าอสมปกติ ก็จะเป็นกลายเป็นรับ สองพันห้าร้อย นะครับ ทีนี้เราก็ติดตามข่าวอยู่ช่วงนั้น พอเรื่องนี้มาถึงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็เงียบไปเลย หลังจากเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบัน เรื่องนี้ก็เงียบหายไปเฉยๆ จนปัจจุบันนี่ยังไม่ทราบว่า โครงการนี้ยังมีอยู่หรือเปล่า แล้วก็ยังไม่ทราบว่าไอ้ที่ว่าจะให้อสม สองพันห้าร้อย ตั้งแต่เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่หยุดหยุดทำหรือยังไง หรือว่าจบโครงการนี้ไปแล้วไม่มีหรือยังไง ก็เป็นเรื่องที่อสมที่สนใจเรื่องนี้เขาก็ยังยังคาใจอยู่ว่า เอ๊ะทำไมเงียบหายไปเฉยๆ โดยเฉพาะอสมที่ได้รับการอบรมพัฒนาศักยภาพเป็นเป็นอสมหมอประจำบ้านแล้วนะก็รู้สึกว่าเขาก็ยังมีความหวังอยู่ว่า เขารับการอบรมหลักสูตรอสมหมอประจำบ้านนะอบรมแล้ว แล้วก็ได้รับการยกระดับเป็นอสมหมอประจำบ้านแล้ว เขาควรจะได้รับ สองพันห้าร้อย บาท เมษายนปีหกสามนั่นมีมีข่าวว่าอย่างนี้จริงๆ แต่ตั้งแต่ปีหกสามเป็นต้นมาจนปัจจุบันนี้ อสมก็ยังไม่ได้รับตัวนั้น สองพันห้าร้อย นะครับ และเราก็ไม่ได้ติดตามข่าวนี้มานานแล้ว แล้วก็ก็ไม่แน่ใจว่าไอโครงการพัฒนาศักยภาพอสมหมอประจำบ้านนี่ยังมีอยู่ไหม และที่ที่ว่าจะให้ สองพันห้าร้อย นี่ยังมีอยู่ไหม ก็น่าสนใจ ก็จะได้ถามติดตามข้อมูลข่าวจากหน่วยงานภาครัฐดู จะพยายามถามหน่วยงานภาครัฐที่ทำงานเกี่ยวกับด้านอสม ว่าตกลงโครงการนี้เป็นยังไงเงียบ โครงการนี้ยกเลิกไปแล้วหรือยังไงหรือว่ายังมีอยู่ นะครับ ก็เป็นที่เรื่อง น่าสนใจเหมือนกันครับ วันนี้ก็ เอา เรื่องของอสมย้อนอดีต มาเล่าให้ฟังครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ